บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพัชรีเกิดปั้น ผู้จัดการศูนย์บริการลูกค้า NT สาขาบางกรวยค่ะ
เปิดให้บริการประชาชนด้วยระบบเครือข่ายโทรคมนาคมในการสื่อสาร โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยเคเบิลใยแก้วนำแสง ไฟเบอร์ออปติก และโมบาย ให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าทุกประเภท ภายใต้การบริหาร นายราทศจิรวัฒน์สถิต สถานที่ตั้งอยู่ในจังหวัดนนทบุรี รองรับผู้ใช้บริการกรุงเทพและปริมณฑล สามารถเดินทางได้สี่เส้นทาง จากถนนบรมราชชนนี ถนนจรัญสนิทวงศ์ ถนนนครอินทร์ และถนนราชพฤกษ์ โดยมีป้ายบอกทิศทางเข้าถึงจุดให้บริการอย่างชัดเจน เปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ และในวันเสาร์ถึงเวลา สิบสามนาฬิกา โดยไม่หยุดพักเที่ยง มีจุดจอดรถ และพื้นที่สำหรับผู้พิการที่สามารถกดปุ่มสัญญาณเพื่อขอรับบริการ สำหรับพื้นที่ต่างระดับมีการแสดงเครื่องหมายไว้อย่างชัดเจน และได้มีมาตรการป้องกันตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข และนโยบายบริษัท NT เพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยการตรวจวัดอุณหภูมิ พร้อมเจลแอลกอฮอล์ล้างมืออัตโนมัติ แบบไร้สัมผัส และการลงชื่อในสมุดลงทะเบียน หรือสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ โดยจัดให้มีระยะห่าง Social Distancing ขั้นตอนการบริการจุดแรกรับบัตรคิว โดยมีงานรับบริการ ด้านงานรับชำระเงิน ดำเนินการรับชำระไม่เกิน สาม นาที งานบริการ ติดตั้ง โอนย้ายโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต และบริการอื่น ๆ โดยใช้ข้อมูลร่วมกับฐานข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐ ตามนโยบายภาครัฐ Citizen Info คุณหลวงเลิกใช้สำเนาล้านเปอร์เซ็นต์ โดยใช้บัตรประชาชนด้วยระบบ Smart Card Reader รับเรื่องร้องเรียน มีกล่องรับเรื่องร้องเรียน พร้อมแจ้งผู้ร้องเรียนให้ทราบผลภายใน สาม วัน และช่องทาง เอ็น ที Contact Center หนึ่งแปดแปดแปด Facebook at เอ็น ที พี แอล ซี งานบริการข้อมูลข่าวสารหน่วยงานภาครัฐ จัดทำ คิว อาร์ Code คู่มือประชาชน ผู้รับบริการสามารถสืบค้นข้อมูลข่าวสารต่างๆของหน่วยงานภาครัฐอื่นได้ด้วยตนเอง งานด้าน ไอ ที คลินิก แนะนำออกแบบการติดตั้งอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับการใช้งาน และแก้ปัญหาการใช้งานอินเทอร์เน็ต พร้อมการปฏิบัติงานนอกสถานที่ นอกจากนี้ ศูนย์บริการลูกค้า NT สาขาบางกรวย ได้จัดพื้นที่นั่งพักผ่อน โดยมีน้ำดื่ม Wi-Fi อินเทอร์เน็ต ปลั๊กชาร์จ แว่นสายตา พร้อมภูมิทัศน์สวนหย่อมต้นไม้ให้ร่มรื่น และพื้นที่พิเศษสำหรับผู้พิการ พระภิกษุ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ พร้อมห้องน้ำที่จัดเป็นสัดส่วน โดยแบ่งพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และจัดพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่ ศูนย์บริการลูกค้า NT สาขาบางกรวย เราได้นำนวัตกรรมมาบริหารจัดการ ซึ่งพบปัญหาการใช้งานที่เกิดเหตุเสียซ้ำสูง ได้วิเคราะห์ปัญหาพร้อมแนวทางแก้ไข โดยการคิดค้นนวัตกรรม กระบวนการ พี เอ เอ อาร์ Plan Action Audit and Reaction จากกระบวนการนวัตกรรมนี้เป็นผลให้การเกิดเหตุเสียซ้ำลดลง โดยผ่านเกณฑ์มาตรฐานของบริษัท NT พบว่า ลูกค้ามีความพึงพอใจมากที่สุด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละ แปดสิบห้าจุดเก้าเก้า จากการเกิดเหตุเสียทั้งหมด จำนวน สองร้อยสิบสี่ ราย มอนิเตอร์ ซี ทู หน้าจอคอมพิวเตอร์ ที่ผู้รับบริการสามารถเห็นข้อมูลในการชี้จุดติดตั้งให้บริการ การเปลี่ยนแปลงสถานที่ส่งใบแจ้งค่าใช้บริการ ผู้รับบริการสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ด้วยตนเอง ทำให้รวดเร็วยิ่งขึ้น และลดการผิดพลาด และการนำสื่อไร้สาย Wireless Net มาใช้บริการในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ลูกค้าไม่สะดวกในการให้เข้าติดตั้ง ซึ่งได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี และเกิดความพึงพอใจจากการใช้งาน ศูนย์บริการลูกค้า NT สาขาบางกรวย โดยยกระดับคุณภาพการให้บริการตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก หรือ จี อี ซี ซี ด้วยแนวคิด สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย และให้บริการด้วยไมตรีจิต พร้อมนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยมาสนับสนุนผู้ใช้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยตอบรับนโยบายของรัฐบาล เพื่อเข้าสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ สู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม โดยศูนย์บริการลูกค้า NT สาขาบางกรวย นำนวัตกรรมมาใช้ โดยผ่านสมาร์ทโฟน ด้วยระบบออนไลน์ e-Service แอปพลิเคชัน ที โอ ที Easy Life Mobile Banking และ Smart Bot โดยการเชื่อมโยงฐานข้อมูลทุกระบบงานมารวมกัน เพื่อตรวจแก้เหตุเสียแบบเรียลไทม์ออนไลน์ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ความโดดเด่นของศูนย์บริการลูกค้า NT สาขาบางกรวย โดยติดตั้งให้บริการได้ทันทีในช่วงเวลาทำการ มีทีมงาน ไอ ที Clinic ให้คำปรึกษาแนะนำแก้ปัญหา พร้อมออกปฏิบัติงานนอกสถานที่ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจในปัจจุบัน ได้นำแนวทางเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล โดยผู้รับบริการสามารถผ่อนชำระค่าใช้บริการที่ค้างอยู่ได้ และมีทีมงาน callback เพื่อสอบถามและติดตามผลคุณภาพการใช้งานกับลูกค้า มีการติดต่อใช้ช่องทางผ่าน ไลน์ Official Account เว็บไซต์ เพจ เอ็น ที บางพลัดใน Facebook มีแอดมินตอบรับ และติดตามสรุปวิเคราะห์ เพื่อลดปัญหาการเกิดเหตุเสียซ้ำ มีโครงการเพื่อสังคม ร่วมกับชุมชนคลองลัดมะยม และโรงเรียนโพธิสาร เพื่อให้เกิดรายได้ และพัฒนาความรู้ให้กับนักเรียน เป็นการคืนประโยชน์สู่สังคม ในโครงการ ที วาย ซี Young Club จากการตอบรับที่ผู้รับบริการมีความพึงพอใจกับการให้บริการ ผ่านทางสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์ก ผ่านช่องทาง ไลน์ ผ่านช่องทาง Facebook ผ่านช่องทาง Call Center หนึ่งแปดแปดแปด หรือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์บริการลูกค้า เอ็น ที สาขาบางกรวย เรามุ่งเน้นการให้บริการด้วยใจ Service Mind เข้าถึงง่าย สะดวก รวดเร็ว และฉับไว โดยคำนึงถึงความคาดหวังของผู้มาใช้บริการ และความพึงพอใจที่ได้รับ ศูนย์บริการลูกค้า เอ็น ที สาขาบางกรวย ยินดีให้บริการ สวัสดีค่ะ
เอ็น ที ผู้นำในการขับเคลื่อนและยกระดับการสื่อสารและดิจิทัลให้กับประเทศ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน